เอาละก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการสรุปภาพรวมตู้กาชานะครับครั้งนี้จะเป็นในส่วนของตู้กาชาใหม่ที่จะมากลางเดือนนี้นะครับครั้งนี้ตู้กลางเดือนจะเป็นธีมวันวาเลนไทน์นะครับเป็นตัวละครจากเทศกาลวาเลนไทน์นั่นเองนะครับสองตัวละครใหม่นะครับก็คือยาจิรุแล้วก็ลูเคียนี่คือ2ตัวละครจากธีมวาเลนไทน์ปี 2026 นี้นะครับแน่นอนว่านี่คือตู้กาชากลางเดือนจะไม่มีในส่วนของตู้แยกนะครับมีเพียงแค่ตู้หลักเท่านั้นนะครับอย่างแรกเลยคือระยะเวลาจะมาในวันที่ 16 กุมภาพันธ์บ่าย 2 โมงอยู่จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ก่อนบ่าย 2 โมงนะครับระยะเวลาเพื่อนๆจะได้เห็นตู้กาชาท้ายเดือนอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่การตัดสินใจของเพื่อนๆเลยว่าจะรีบเปิดหรือไม่รีบถ้าเกิดไม่รีบรอดูตู้กาชาท้ายเดือนก่อนได้นะสามารถวางแผนได้แบบระยะยาวเลยนะครับในส่วนของตู้กาชากลางเดือนนะครับมันก็มีเรื่องที่ดีกว่าตู้อื่นๆในส่วนของเรื่องของ rate ตู้กาชานะครับเพราะว่า rate ตู้กาชาของตู้กลางเดือนเนี่ยจะการันตีตัวละคร5ดาวได้เยอะมากนะครับมีการันตีตั้งแต่ step ที่3 13 6 16 รวมไปถึง 10 แล้วก็ 20 ที่จะการันตีตัวละครใหม่ให้คุณเลยพูดได้ง่าย step ที่ 10 กับ 20 เนี่ยคุณไม่ได้ลูเคียก็ได้ยาจิรุยังไงก็ออก 1 ใน 2 แน่นอนนะครับและใน step ที่ 25 คุณจะได้ตัวเลือกครับไปเลือกได้ว่าอยากได้ยาจิรุหรือว่าอยากได้ลูเคียนะครับตู้นี้ 6% ทุก step นะครับไม่มีหลุด rate ยังไงก็เปิดได้ตัวละครไฮไลท์นะครับแล้วก็ตัวละครไฮไลท์ในตู้นี้มีเพียงแค่ 9 ตัวละครเท่านั้นไม่ใช่ 12 ตัวละครนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าการันตีเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ลุ้นตัวละครใหม่มากขึ้นกว่าเดิมโควต้ามันไม่ได้แบ่งกระจายไปถึง 12 ครับมีเพียงแค่ 9 คนเท่านั้นนะครับแต่ก็พอเข้าใจได้อยู่ครับเพราะว่าตู้นี้ไม่ใช่ตู้ตัวละคร limited นะเป็นตัวละครตามเทศกาลนะครับถึงจะไม่ออกจากตั๋วฟรีธรรมดานะครับพวกตั๋วฟรีธรรมดาเนี่ยประกอบไปด้วยตั๋วเงินตั๋วทองตั๋ว Brave Souls อะไรประเภทนี้นะมันจะเป็นตั๋วฟรีธรรมดาที่จะไม่ออกพวกตัวละครเทศกาลแต่ว่าตัวละครเทศกาลเนี่ยก็ยังไม่ได้ถึงขั้นตัวละคร limited เพราะว่ายังมีบางกรณีที่ไปอยู่ในตั๋วบางประเภทนะครับแบบตั๋วอีเวนต์พิเศษหรือว่าอาจจะไปอยู่ในแบบพวกแคมเปญตู้ฟรีนะที่จะมีตัวละครเทศกาลออกมาได้อะไรพวกนี้นะครับมันยังไม่ถึงขั้นกับตัวละคร limited ที่แทบจะเฉพาะเจาะจงตู้โดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้ก็อธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจในส่วนของตัวละครเทศกาลกับตัวละคร limited แตกต่างกันยังไงนะครับในส่วนของตู้นี้นะครับตัวละครไฮไลท์ร่วมตู้ทั้ง 7 คนเนี่ยมีประกอบไปด้วยตัวละคร limited จากสงครามเลือดพันปีที่มาเป็นในธีมเทศกาลต่างๆกับตัวละครเทศกาลปกติเลยนะครับถ้าเกิดนับเป็นตัวละคร limited เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ตัวละครด้วยกันก็คือฮินาโมริ เกมมี่อุโนฮานะแล้วก็แบมบี้ครับ4คนนี้แต่งตัวเป็นตัวละครธีมเทศกาลก็จริงแต่ว่าเขาร่วมกับสงครามเลือดพันปีนะเลยเป็นตัวละคร limited นะครับมีเพียงแค่3คนก็คือนานาโอะยูมิจิกะแล้วก็เจ้าลินนะ3คนนี้จะเป็นตัวละครเทศกาลปกติซึ่งโดยภาพรวมของตัวละครร่วมตู้เอาจริงๆถามว่าดูดีไหมพอเป็นตัวละครทดแทนใช้งานได้อยู่ครับอย่าง แบมบี้ถึงจะเก่าแล้วนะแต่ยังใช้งานในณปัจจุบันได้อยู่นะครับสามารถเอาไปใช้ทดแทนในเรื่องของการตีกิวอารันคาได้ข้อดีของเธอเลยคือเธอแปะแผลฉกรรจ์แล้วก็แปะติดเหน็บชาได้ทดแทนในการตีอารันคาระยะประชิดได้หรือจะเป็นในส่วนของอุโนฮานะนะครับอุโนฮานะเนี่ยก็เป็นตัวละครทดแทนเช่นกันนะสามารถเอาไปกำจัดควินซี่ระยะไกลได้นะครับในเรื่องของการตีกิวระดับสูงเนี่ยตัวอุโนฮานะเขาแจกในเรื่องของสถานะเหน็บชาด้วยนะครับถ้าเกิดคุณมีสายโจมตีปกติที่เป็นตัวละครใหม่ๆเนี่ยสาย skill อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็น meta ก็ได้ขอแค่หยุดการเคลื่อนไหวศัตรูแล้วให้สายโจมตีปกติเราช่วยตีอะไรพวกนี้ก็ได้เช่นกันนะก็เป็นตัวละครที่สามารถเอาไปใช้งานได้จริงนะครับอาจจะไม่ใช่ทางเลือกแรกแต่ก็เป็นทางเลือกรองที่ไม่แย่เลยนะครับส่วนตัวละครอื่นๆที่พอเข้าตานะครับก็เป็นตัวละครที่เอาไว้ช่วยตีกิวในรูปแบบของสายโจมตีปกตินะก็คือเกมมี่ยูมิจิกะแล้วก็ฮินาโมรินะครับเกมมี่เนี่ยเขาจะตียมทูตระยะประชิดยูมิจิกะจะตีไร้สังกัดระยะประชิดแล้วก็ฮินาโมริจะโจมตีเอสปาดาระยะไกลนะครับส่วนเจ้าลินกับนานาโอะเนี่ยจะเป็นตัวละครช่วยฟาร์มทั้งคู่นะครับภาพรวมตัวละครร่วมตู้ก็เลยมองว่าไม่ได้แย่นะครับยังคงสามารถเอามาใช้งานได้อยู่นะเผื่อคนไม่ได้มีตัวละครตรงตามสเปคในยุคปัจจุบันนะก็เอาตัวละครพวกนี้เนี่ยไปประกอบเป็นทีมได้ระดับหนึ่งนะครับ และต่อมามาดูในส่วนของข้อมูลตัวละครใหม่กันบ้างนะครับเริ่มที่คนแรกกับยาจิรุก่อนเลยยาจิรุจะเป็นยมทูตสีฟ้าสาย skill นะครับเป็นผู้สังหารอารันคานะครับอารันคาเฉยๆนะไม่มีเติม plus นะครับเท่ากับว่าตีอารันคาไม่แรงเท่ากับผู้สังหารแบบ plus นะครับอันนี้ไม่มี plus มาให้นะน่าเสียดายตัวละครยุคใหม่ๆเนี่ยน่าจะมี plus ติดมาให้หมดเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวละครฟาร์มตัวละครใช้อะไรก็แล้วแต่น่าจะเป็นผู้สังหาร plus อันนี้กักๆในเรื่องของผู้สังหารนะครับตัวของยาจิรุจะมีในเรื่องของลิงก์ช่วยฟาร์ม2อย่างด้วยกันนะก็บ่งบอกถึงประสิทธิภาพหน้าที่ครับตัวละครของยาจิรุเป็นตัวละครช่วยฟาร์มนั่นเองนะครับลิงก์ช่วย drop น้ำหอมเล็ก5ขวดสำหรับสีแดงแล้วก็ drop หยาดน้ำสีแดง 17% นะครับอันนี้คือลิงก์ของเธอซึ่งได้2ความสามารถในการช่วยฟาร์มถ้าเกิดดูในเรื่องของประสิทธิภาพช่วยฟาร์มก็ถือว่าเป็นลิงก์ที่ดูดีมากๆเลยนะครับในส่วนของ skill passive จะเป็นในเรื่องของหลบฉุกเฉินบวก1ครั้งด้วยกันแล้วก็มียกเลิกการศัตรูไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะไกลของศัตรูนั่นเองนะครับพร้อมกับเพิ่มความกว้างของ skill อีก 20% ทำให้การออก skill มันเล่นง่ายขึ้น การเคลียร์ monster ก็เคลียร์ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ และในส่วนของ EX skill นะครับก็เติมสุดในเรื่องของสายฟาร์มนะครับจะช่วยในการ drop หยาดน้ำสีแดง 10 หยาดนะครับ อันนี้เป็นในรูปแบบlevel max นะก็คือคัมภีร์คูณ5/5 ถ้าเกิดต่ำกว่า5/5 ตัวเลขตรงนี้จะเปลี่ยนไปนะครับ และในส่วนของ ability ที่ยาจิรุได้รับนะครับ จะมีในเรื่องของความแรง skill แล้วก็ความแรงทำให้ตายเพิ่มขึ้นอย่างละ 70%นะครับเบิ้ล hit skill บวก 2 แล้วก็ตัวของยาจิรุมี ability ในเรื่องของการช่วย buff ตัวละครสีฟ้าต่างๆ ถึง 3 ความสามารถเลย อย่างแรกเลยก็คือ ถ้าตัวละครสีฟ้าในทีมของเรานะครับโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติอยู่ damage แรงขึ้น 30%นะครับหรือตัวละครสีฟ้าในปาร์ตี้ของเราเนี่ยบวกความแรง skill ไปตรงๆ 20%ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายในการ ability sub team ก็คือตัวละครสีฟ้าในปาร์ตี้ของเราจะได้ความแรงจากทำให้ตายเพิ่มขึ้นอีก 30%อันนี้คือ 3 ความสามารถในการช่วย sup ก็ตัวละครยุคใหม่ที่เป็นตัวละครช่วยฟาร์มเนี่ยเขาจะมี ability sup ติดมาด้วยสัดส่วนใหญ่นะหลักๆนะครับเพราะว่าเผื่อเอาไปใช้แบบเป็นตัวเลือกเสริมในการตีกิวเอาไปช่วย sup ตัวละครสีฟ้านั่นเองนะครับแล้วก็ตัวของยาจิรุเนี่ยมี ability ช่วยในการ heal หมู่ด้วยนะครับเพราะว่าตัวของยาจิรุมี skill ในการ heal นั่นเองเนาะลด cooldown skill 12%นะครับทำให้ skill มันวนไวขึ้นนะครับพร้อมกับมี ability ช่วยในการฟาร์มเสริมเข้ามาอีก drop น้ำหอมเล็กสีแดง 10 ขวด แล้วก็ drop หยาดน้ำอีก 30%สำหรับสีแดงนะครับก็เท่ากับรวมกับลิงก์เนี่ยจะเป็น drop น้ำหอมเล็กถึง 15 เลยนะครับแล้วก็ drop หยาดน้ำสีแดงถึง 47%นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครฟาร์มชั้นนำเลยนะในเรื่องของการ drop เยอะมากนะครับสุดท้ายนะครับได้ boost HP 80%เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อตัวของยาจิรุทำศัตรูติดสถานะผิดปกติครับภาพรวมตัวของยาจิรุก็เป็นตัวละครฟาร์มที่เน้นประสิทธิภาพในการฟาร์มให้มันเยอะๆนะครับมี damage ระดับหนึ่งแล้วกันเพราะว่าตัวละครฟาร์มยุคหลังเนี่ยเขาก็มีในเรื่องของเบิ้ล hit กับ boost HP อยู่แล้วนะทำให้มันมี damage แรงขึ้นแต่ว่าสิ่งที่เอาไปใช้งานได้จริงๆเลยนะไม่ได้สนใจเรื่อง damage ก็คือสนใจในเรื่องของการ sup นะครับสามารถไป sup ในรูปแบบ ability ให้ตัวละครสีฟ้าได้เผื่อเพื่อนๆเอาไปใช้เป็นส่วนหนึ่งของการตีกิวนะเอาไปช่วย sup ability นั่นเองนะครับก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับในเรื่องของการฟาร์มนะมี damage ช่วยฟาร์มได้นะครับฟาร์มในประสิทธิภาพที่เยอะหรือจะเอาไปใส่เป็นลิงก์ก็ได้รวมไปถึงสามารถเอาไป sup ทีมได้อีกด้วยนะครับไปดู gameplay กันว่า gameplay ของยาจิรุจะเป็นยังไงนะครับในส่วนของการโจมตีปกตินะครับเป็นการปาช็อกโกแลตคุกกี้ไปข้างหน้า4ครั้งด้วยกันนะเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับนี่คือรูปแบบการโจมตีปกติ skill ที่1นะครับเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบนี้นะครับนี่ระเบิดตุ้มแบบนี้เลยนะสำหรับ skill ที่1นะครับ นี่ และในส่วนของ skill ที่ 2 เป็น skill ที่สามารถ heal ได้นั่นเองนะครับเป็นการโจมตีวงกว้างแบบนี้นะครับโดยรอบแล้วก็ heal ให้ทุกคนในปาร์ตี้ด้วยนะครับส่วน skill ที่ 3 ก็จะเป็นการโจมตีทั้งจอนะท่าก็น่ารักดีนะขี่ช็อกโกแลตด้วยตลกดีนี่นะ skill ที่3ก็โจมตีทั้งจอนะครับก็สไตล์ตัวฟาร์มครับนะแล้วก็เป็นสไตล์ตัวละครเทศกาลนะเน้นแบบรูปให้เขาตีบนะในเรื่องของ skill ทำไมตาย ไม่น่าจะเก็บให้คนอื่นกินมากินเองแล้วมั้งเนี่ย <laughs> นะเปิดกล่องเค้กกล่องช็อกโกแลตนะครับก็นี่คือภาพรวมของยาจิรุในรูปแบบของ gameplay ถือว่าใช้ได้ครับไม่แย่และต่อมานะครับคนสุดท้ายแล้วกับคุจิกิลูเคียนะครับลูเคียจะเป็นเผ่ายมทูตสีม่วงสายโจมตีปกตินะครับเป็นผู้สังหารไร้สังกัดแบบ plus นะครับตีไร้สังกัดได้แรงขึ้นกว่าปกตินั่นเองนะครับลิงก์จะเป็นในเรื่องของเพิ่มความแรงโจมตีปกติ 35% นะก็ให้มาสูงเลยนะครับแล้วก็ skill passive ลบเฉินบวก1ครั้งความกว้างของการโจมตีปกติกว้างขึ้น 20% ไม่สนใจการกาดศัตรูไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะประชิดของศัตรูอีกด้วยสามารถตีทะลุไปได้เลยนะครับและตัวของลูเคียยังมีความสามารถจากโบนัสในการกำจัดศัตรูอีกด้วยนะครับความสามารถ 3 อย่างนี้จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อคุณกำจัดศัตรูตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับอย่างแรกนะครับถ้าเกิดคุณกำจัดศัตรูครบ10ตัวละครเนี่ยทั้งทีมของคุณจะได้ความแรงโจมตีปกติแรงขึ้น 20% อย่างที่2กำจัดศัตรูครบ20ตัวละครทั้งทีมของคุณจะได้ความแรงของ skill แรงขึ้นอีก 20% ด้วยนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายกำจัดศัตรูครบ30ตัวละครตัวของลูเคียจะได้ความแรงโจมตีปกติบวกเข้าไปอีก 30% นะครับ2ความสามารถแรกเป็น2ความสามารถที่เอาไว้ซับทีมได้แล้วก็ส่งผลกับตัวเอง1ความสามารถนะครับก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ดีนะในเรื่องของการโบนัสกำจัดศัตรูเพราะว่าเงื่อนไขไม่ยากครับแค่10 20แล้วก็30เท่านั้นนะครับในส่วนของ EX Skill นะครับลูเคียจะได้2ความสามารถเลยอย่างแรกคือจำนวนการใช้ barrier บวก1อันนี้ผมรู้สึกว่าน่าเกลียดมากเลย นะครับคือให้มาแค่1ให้มาทำไมก็ไม่รู้ นะ <laughs> อันนี้ผมรู้สึกว่าคือมันให้มันน้อยเกินนะครับมันดูเหมือนแบบ ดูถูกตัวละครอ่ะโดยส่วนตัวนะผมรู้สึกเหมือนดูถูกตัวละครอ่ะคือให้มาแค่1ไม่ต้องให้ก็ได้นะครับถามว่ามันช่วยไหมมันช่วยได้1ฮิตครับคือแต่มันให้มันน่าเกลียดอ่ะคือให้มาแบบ น่าเกลียดเกินอ่ะ1อ่ะมันรู้สึกมันน่าเกลียดมาก <laughs> แล้วก็สุดท้ายนะครับบวกความแรงโจมตีปกติ 25% นะครับอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับตามเลเวลคัมภีร์คุณนะว่าลูเคียของคุณ5/5 1/5 2/5 นะครับถ้าเกิด ไม่ใช่ 5/5 เนี่ยเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยกว่า 25% นะแต่ว่าอันแรกเนี่ย barrier บวก1เนี่ยมันก็เป็นตัวเลขนี้อยู่แล้วนะครับคัมภีร์คุณจะสูงหรือจะต่ำกว่านี้ก็เท่าเดิมนะบวก1ตลกมากเลย แล้วก็ ability ที่ลูเคียได้รับนะครับจะได้ในเรื่องของความแรงโจมตีปกติแรงขึ้น 80%นะ burst hit โจมตีปกติบวก 2 ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดทำศัตรูติดสถานะผิดปกติติดนั้นขึ้น 5 วินาที ตัวของลูเคียเนี่ยสามารถทำให้ศัตรูติดอ่อนแรงได้นั่นเองนะครับแล้วก็ ability ที่ส่งเสริมทั้งทีมนะครับก็คือ ถ้าทีมของเราโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติอยู่นะ damage แรงขึ้น 20%ไม่กำหนดสีไม่กำหนดเผ่านะครับใช้ได้ทุกคนเลยนะครับแล้วก็ตัวของลูเคียเนี่ยยังมีเพิ่มโอกาสให้ตัวละครเผ่าและสังกัดติดสถานะผิดปกติจากลูเคียง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับลูเคียยังติดในเรื่องของ super armor ทำให้ตัวของลูเคียเวลาโดนตีไม่ล้มไม่ชะงักนั่นเอง แล้วก็มี ability ที่เอาไว้เล่นกับ skill 3 อย่างก็คือฮิวหมู่ฮิวแรงขึ้นรวมไปถึงเพิ่มจำนวนการใช้ barrier บวก 2 ด้วยนะครับก็แจก barrier ได้เยอะขึ้น แล้วก็ฮิวเพื่อนแรงขึ้น แล้วก็ฮิวให้ทุกคนด้วยนะครับติดลด cooldown มาด้วย 12%แล้วก็สุดท้ายไม่ติดไฟลวก 200%นะครับส่วนตัวผมมองว่าเป็นตัวละครสายโจมตีปกติ ในณปัจจุบันที่ค่อนข้างตกยุคแล้วกัน <laughs> ทำไมถึงใช้คำว่าตกยุค เพราะว่าดูไม่ได้ดูหน้าพิเศษอะไรขนาดนั้นเลยนะครับอย่างแรกเลยคือ มีแค่เบิ้ลฮิตโจมตีปกติบวก 2 แต่ไม่มี ability ช่วยในการตีกิวเลยนะครับ คือถ้ามาแบบเนี้ยเป็นบวก 1 ก็ได้ แล้วก็มี ability เสริมในการตีกิวเหมือนตัวละครสมัยเก่า ผมว่าอันนั้นยังดู work กว่านะครับ ข้อดีของลูเคียที่เห็นได้ชัดเลยก็คือในเรื่องของ ability ที่ช่วยในการซับนะครับไอเนี้ยมี ability ช่วยซับเยอะนะครับ ทั้ง normal attack ความแรง skill หรือจะเป็นในเรื่องของตีติดสถานปกติ damage แรงขึ้นนะครับ อันนี้ก็เอามาช่วยนะ จริงๆ มันก็คือพื้นฐานของตัวละครยุคใหม่นั่นแหละ สายโจมตีปกติต้องมีความสามารถในการช่วยทีมนะครับ แล้วตัวของลูเคียเนี่ย นอกจากขาด damage ที่ดูรุนแรงมากๆแล้วนะครับ ยังไม่มี skill buff ด้วยนะครับ เท่ากับเราต้องใช้ตัวละครที่เป็นตัวละคร buff จากเผ่าและสกัดเพิ่มขึ้นไปอีกนะในการ killer และสกัดระยะประชิดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ยเจ้ายูมิจิกะในตู้เดียวกันนะครับที่มัน killer และสกัดเหมือนกันน่าจะไม่มี skill buff <laughs> คุณก็ต้องใช้ตัวละครตัวอื่นนะครับคือออกมาค่อนข้างจางนิดนึงสำหรับลูเคียผมคิดว่าน่าจะมีอะไรที่ดูหวือหวากว่านี้หน่อย อันเนี้ย ส่วนตัวรู้สึกว่า ช่วยได้นะ ช่วยในการตีกิวได้แต่ ไม่ได้ดูหวือหวามากนะครับ ที่แบบช่วยได้มันเล่นง่ายอย่างหนึ่งก็คือเขากันไฟ 200%เผื่อคุณไปเจอบ่อพัสนะครับลูเคียมันกันตรงจุดๆนี้ได้ เวลาไปเจอบ่อไฟแบบ 200%คุณก็กันได้เลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ลูเคีย ขาดไปเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นในเรื่องของ damage นะครับที่ดูไม่ได้หวือหวามาก แค่ burst hit บวก2และที่เหลือคุณต้องไปใส่ของพวกตีกิวเสริมอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าไม่มี ability ตีกิวเข้ามาเสริมให้นะครับก็ตามสไตล์ตู้กลางเดือนครับแล้วก็เป็นเทศกาลปกติด้วยก็เลยดูแบบไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมาก เราไปดู gameplay กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับลูเคียเนาะ ในรูปแบบการโจมตีปกตินะครับเป็นการโจมตีระยะประชิด4ครั้งด้วยกันซึ่งดูดีเลยนะมันมีความกว้างชัดเจนคุณโลดิเห็นปะวดทีดูดีนะแอนิเมชันการโจมตีปกติเนี่ย skill ที่1นะรวบแล้วก็ระเบิดนะดูดฟึบแล้วก็ระเบิดอันนี้ดีนะผมชอบตรงที่มันรวบศัตรูนั่นแหละนะครับและในส่วนของ skill ที่2เป็น skill heal นะครับ ก็พุ่งไปข้างหน้าจริงๆเป็น skill buff ก็ได้มันไม่ต้อง heal 2 skill หรอกนะรู้สึก เสียดายเหมือนกันถ้าเกิดมีติด buff มันจะช่วยให้ดูดีขึ้นนะครับอันนี้ไม่มีนะครับ skill ที่3ก็โจมตีวงกว้างพร้อมกับ heal แล้วก็แจกโล่ให้ทุกคนนะครับนี่เลย แล้วก็ในส่วนของถ้าไม่ตาย ทำตุ๊กตาใช่ไหมว่าแล้ว <laughs> เทศกาลทีไรคือเขาทำตลอดไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยนะมันน่าจะเปลี่ยนมุกบ้าง <laughs> นี่คือทั้งหมดสำหรับลูเคียนะครับ สรุปภาพรวมตู้กาชาวาเลนไทน์ปี 2026 นะครับสำหรับตู้นี้ผมมองว่าไม่ได้น่าสนใจมากขนาดนั้นนะครับถามว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยมันดูกระจอกเหรอมันใช้งานไม่ได้เหรอต้องบอกแบบนี้ครับว่าใช้งานได้ครับคืออย่างลูเคียเนี่ยช่วยในการตีกิลได้ระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ถามว่าประสิทธิภาพมันจะแบกเท่ากับตัวละครตีกิลยุคใหม่ไหมที่เป็นสายโจมตีปกติที่มันออกมาเก่งๆเนี่ยผมว่าไม่ถึงนะครับในเรื่องของ damage อาจจะไม่ได้สบายมากขนาดนั้นเพราะว่ารู้สึกว่า ability ที่มีการบวก damage เนี่ยมันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับมีสิ่งหนึ่งที่ ทำให้สบายกว่าตัวละครยุคเก่าก็คือการบ่อพัส 200% อันนี้ช่วยได้จริงนะครับแต่ว่าเรื่องของ damage ผมมองว่าอาจจะประสิทธิภาพไม่ได้ต่างกับตัวละครก่อนหน้านี้มากขนาดนั้นนะครับผมมองว่าอาจจะมีความต่างระดับหนึ่งแล้วกันแต่ ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันเห็นผลขนาดนั้นนะครับโดยส่วนตัวผมรู้สึกอย่างนั้นนะมี ability ช่วยในการซับทีมเยอะก็จริงแต่ผมรู้สึกว่าถ้า ตัวละครตัวนี้ลูเคียคุณไม่ได้ชอบอะไรมากนะครับแล้วคุณอาจจะแบบ ไม่ได้ติดปัญหาเรื่องตีกิวและสังกัดหรืออาจจะติดนะแบบติดหน่อยนึงอ่ะผมมองว่าคุณไปดูตู้อื่นดีกว่าอาจจะไปสนใจยูรุจิตัวละครที่ผมขึ้นรูปให้ก็ได้อันนี้ก็เคลียร์ลายสังกัด ระยะประชิดเหมือนกันเป็นสาย skill แล้วก็ภาพรวมเล่นได้หลากหลายกว่าด้วยนะแล้วก็แบกในเรื่องของการตีกิวได้ด้วยนะครับผมเลยมองว่าตู้นี้ไม่ค่อยอยากจะเชียร์มากสักเท่าไหร่นะยาจิรุเขาเป็นตัวละครช่วยฟาร์มนะครับซึ่งใครที่มีทรัพยากรเพียงพออยู่แล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องหามาอย่าง ID ผมเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องหา2คนนี้เลยนะเพราะผมรู้สึกว่าผมโอเคอยู่แล้วผมผ่านได้อยู่แล้วแล้วก็ทรัพยากรในการหาของพวกเนี้ยผมมีเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมอยากจะ save เพชรผมด้วยนะเพราะว่าหลังๆผมเปิดแทบจะทุกตู้เลยนะครับภาพรวมตู้นี้ก็ประมาณในเรื่องการตามที่บอกส่วนตัวผมรู้สึกว่าไม่ได้น่า สนใจมากขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องทุ่มขนาดนั้นนะมันขึ้นอยู่กับไอเดียของเพื่อนด้วยแหละนะครับอย่างเช่นเพื่อนๆอยากจะผ่านในเรื่องของการตีกิวจริงๆนะครับอยากจะแบบเอามาช่วยตีกิวและสังกัดเพราะรู้สึกว่าการทำคะแนนตีกิวและสกัดเนี่ยมันไม่ดีเลยนะครับคุณก็อาจจะมาหาลูเคียก็ได้นะครับผมแนะนำว่าก็ลองหยอดแบบ3 สัก3ดูนะ3 6อะไรพวกนี้แต่จริงๆถ้าเกิดไปถึง6ก็แนะนำให้ถึง10นะก็ลองพิจารณาดูครับสำหรับคนที่ มีความอยากได้ระดับหนึ่งแล้วกันลองหยอดถึง3ดูว่ามันได้ไม่ได้แล้วก็ลองตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าเราจะไปถึงไหนนะครับเพราะถ้าเกิดไปถึง6แล้วมันไม่ออกเนี่ยผมแนะนำว่าไปถึง10เลยนะอีกนิดเดียวมันก็ได้การันตีแล้วนะครับก็ลองดูกันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ผม ไม่ได้อยากแนะนำมากขนาดนั้นนะครับถ้าคุณมีเพชรเหลือเยอะๆคุณก็อาจจะหยอดหน่อยก็ได้นะสัก3หรือถ้าเกิดเยอะจริงๆอยากได้ตัวละครมาช่วยเสริมจะหยอดถึง10ถึงการันตีหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับการันตี ตัวละครใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดแบบ เพชรไม่เยอะจริงๆเนี่ยไม่ค่อยอยากแนะนำสักเท่าไหร่นะถ้าเกิดอยากหยอดแบบอยากขำๆก็ลองหยอดสัก3ก็ได้นะจะได้การันตี1ทีนะครับก็ไปลุ้นเอาว่าจะออกตัวละคร2คนนี้หรือเปล่าหรือออกไฮไลท์คนอื่นๆนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับตามที่ผมบอกนะผมจะไม่ได้เปิดตู้นี้นะเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอเปิดตู้กาชาจะไม่มีนะครับผมจะไม่หยอดเลยนะครับก่อนจากกันก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในนำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายแบบรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ